ชิมดู แต่รู้ว่ามันจะอร่อย
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/2ชื่อโจทย์วิจัยสาคูไส้หมูค่ะ
สาคูไส้หมูค่ะ สาคูไส้หมูร้อนๆน่าอร่อย
เอ้ายาย เจ้าคือได้มาขายอันนี้ล่ะ
อุ๊ยโอ้ย ข่อยยายจะไปขายเจ้าแหละ
โอ๊ย มาเลย คุณพี่ คุณพี่
เออ จังสี่แน่เป็นตาเว้านำ
เป็นหยังเจ้าคือได้มาขายล่ะ
ก็เพราะว่าอย่างแรกนี่ข่อยบ่เห็นผู้ใดขาย เลยคิดว่าถ้าเอามาขายนี่มันสิขายดีดี
ยาย ข่อยเอาอันหนึ่ง
เอ้า ได้จังได
ข่อยอยากได้อันนี้แหม
ข่อยมาก่อน
ข่อยอยากได้
ข่อยมาก่อน โอ้ย ซุมเจ้านี่เถียงกันเฮ็ดหยัง เอาจังสี่ดีกว่า ถ้าผู้ใดบอกวิธีการเฮ็ดสาคูไส้หมูถืก ข่อยสิให้ผู้นั้น อ่ะ เจ้าก่อน
เอาสาคูไปผัดใส่ไส้ส่ำนั้นซื่อๆ นี่ล่ะ
โอ้ย แล้วบ่ถืก บ่ถืก บ่ถืก เฮ้ย เจ้าล่ะ
ก็เฮ็ดคือจั่งขนมเทียนนั่นล่ะ เอาไปห่อใส่ใบตองแล้วก็เอาไปนึ่ง
โอ้ย ซุมเจ้าคือมาบึกคักแท้น้อ ข่อยสิบอกวิธีการเฮ็ดที่ถูกต้องเด้อ อย่างแรกนำไส้คู เอ้ย บ่แม่น โอ้ย ขอโทษ ขอโทษค่ะ อย่างแรก โอ้ย อย่างแรกนำสาคูไปแช่น้ำไว้ครึ่งชั่วโมง หลังจากถ้า เฮาก็สิเอาไส้ไปผัด ถ้าให้ไส้เย็นก่อน แล้วก็ปั้นไส้เป็นวงกลม หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาสาคูมาประกบกับไส้ให้เป็นวงกลม แล้วก็นำไปนึ่ง เก็ตบ่
มันก็คือแนวที่กูคิดนั่นล่ะ
ซื้อหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ย คนหล่อ ได้ค่ะ ให้ฟรีเลยค่ะ ไม่ต้องจ่ายเงิน
เอ้า มันคืออะไรอ่ะ
ก็ข่อยมาก่อนเด้
อ้าว ก็ซุมเจ้าเถียงกันเนาะ เขาบ่ได้เถียงกัน ซุมเจ้าเถียงกัน ข่อยก็เลยมาให้
เหรอ
โอ๊ย โอ๊ย อีคำไก่ลำเจียง ไป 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 กูรำคาญว่ะ
แต่เฮาก็ได้ความรู้เด้
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
ทั้งวิธีการทำสาคูไส้หมู และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ด้วย
พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/2 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ